ก็หาว่าเราพูดภาษาไทยอย่างเดียวแล้วก็เขาก็จะบอกว่าฝรั่งเนี่ยดูรายการของเราอยู่เขาจะบอกเขาอยากทำเมนูนี้มากแต่ว่าไม่เข้าใจทีนี้เราก็จะมีภาษาอังกฤษให้คุณเนมครับ
เลยครับ Yeah อ่าฮะ นะครับท่านผู้ชม
หอมครับคุณตดใช่ไหมฮะ
ทางทีมงานว่าผมขอบคุณ งาน อันนี้ปิดไฟเลย
ทีมงานช่วยปิดไฟด้วยครับปิดไฟครับ
ใช่ครับ เอาไม่ใช่ปิดไฟนะครับ
อ๋อ
Hey bro, how are you?
เอ้าเชฟเนมสวัสดีครับ
ไอ้ห่ากูว่าถือกล้องให้มึงอยู่เนี่ย ไปไงว่าสับ
What's up bro?
แมน
Hey bro.
อย่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะกูว่าพอตัวเหมือนกันมึงดูกลัวกูด้วย
โอ้ <laughs> ขอบคุณทีมงานฮะ ที่อยู่เบื้องหลังมากๆเลยฮะ
กูก็เห็นมึงอยู่คนเดียวนะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยที่มาเยี่ยมเยียนสตูดิโอของเรา
ครับ เดี๋ยวก่อนครับผมอยากจะบอกว่าวันนี้
ครับ
ผมรู้สึกตื่นเต้นมากการที่มาออกรายการของคุณครั้งแรก
หุยรายการผมรายการระดับโลก
กล้องอันนี้กล้อง
กล้องเต็มเลย
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
แล้วก็ตื้นตันใจครับผม
เป็นเกียรติมากที่มาเยี่ยมเยียนสตูดิโอของเราสตูดิโอ
อันนี้บ้านกู
เข้าบ้านมึงขอโทษฮะเชฟเนมนี่ได้ข่าวว่าเป็นเชฟระดับแบบ มิชลิ
ก็เป็นมิชลินอยู่ครับผม
นปีไหนฮะช่วยบอก
ปีที่ประมาณ5 ปีที่แล้วครับผม
5 ปีที่แล้วได้กี่ดาวครับ
ครับ อันนี้ได้3 ดาวครับ
ระดับโลกโอ้
ครับผม
มิชลิน3 ดาวเลย
แต่ผมยังเหลืออีก2 ดาวนะครับ
2 ดาวนี่คุณจะไปหาที่ไหน
ไก่ย่าง
เอา
ครับผม
ผมขอถามเลยคุณมาอยู่เนี่ยมาอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวครับ ใช้ชีวิตคนเดียวครับอยู่อเมริกาครับผม
อยู่มากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ โหน่าจะนาน 10 ปีเลยเหรอ
ประมาณ4 ปีครับ
<laughs>
ตอนนี้ภาษาอังกฤษผมเริ่มเป็นแล้วนะครับ
เฮ้ยจริงป่ะ
ครับ
ฮัลโหล how are you
I'm fine thank you and you ตอนนี้ผมเริ่มท่อง A ถึง Z ได้แล้ว
กว่าที่เขาจะผ่านอุปสรรคอะไรมามากมาย tie-in เข้าไปที่หน้าเขาทีมงานช่วย tie-in เข้าไปที่หน้าเขา tie-in เข้าไป tie-in เข้าไป
กูต้อง tie-in เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอง
ขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณมากที่ให้เกียรติทีมงานเรา
อ่าฮะ
20 กว่าชีวิต
อ่าฮะ
ที่ได้มาเยี่ยมเยียนสตูดิโอ
ที่กูเห็นนี่ก็มีมึงคนเดียวนะ
What the fuck ความสุขที่แท้จริงของเชฟเนมคืออะไร
จากที่ผมอยู่ที่นี่คนเดียวมา4 ปี
คืออะไรฮะ
การให้ครอบครัวมาอยู่ด้วยกัน
อยากมีครอบครัว
อยากมีครอบครัวครับ
ยังไม่มีครอบครัวเหรอ
มีแล้วครับ
แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นี่
ปมเป็นปมของผม
เป็นปมในใจ
เป็นปมของผม
ทางรายการเนี่ยเราก็ได้ติดต่อทีมงาน 20 กว่าชีวิตในรายการ
ครับ
Hey Bro Talk เนี่ย เราก็ได้
อันนี้พูดจริง
จริง ถึงแม้ว่าเขาจะได้มิชลินมา 3 ดาว แต่ความสุขที่แท้จริงมันไม่ใช่แค่นั้นครับ ความสุขที่แท้จริงของเขาคือครอบครัว หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Family Come First ทางรายการ
Family
Hey Bro เนี่ยเราไม่ได้มีแค่ไร้สาระไปวันๆเตรียม
แล้วก็ครับกูว่าโคตรไร้สาระ
เฮ้ย ทีมงานครับจะไปติดต่อครอบครัวของคุณแต่
อันนี้คือ
เราจะไม่ให้คุณเจอหน้าเขาง่ายๆแน่นอน
คุณต้องการอะไร
รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นเชฟมิชลินผมขอดูใบได้ไหมเชฟคุณพูดปากเปล่ามาใครก็พูดได้
ผมอยาก จะหาผมหาไม่เจอหาใบมิชลินเนี่ยผมหามานานแล้วหาไม่ได้
หาไม่เจอ
เฉียบ
เชียร์ความฝันที่แท้จริงของเขาคือเขาอยากจะเจอหน้าลูกสาวเขา และลูกสาวเขาอยู่ไหนอ่ะ ผมก็ไม่รู้ ผมจะทำความฝันให้กับเชฟเนมให้เป็นจริงให้ได้เลย และเชฟ <laughs> ผมคุยอยู่
อ๋อโอเคโอเค
ผม tie-in เข้าไปอยู่
โอเคโอเค
เชฟเนมพร้อมที่จะทำอาหารให้ผมไหม ผมเอาวัตถุดิบมาตรงหน้าคุณเลยเนี่ย
ได้ได้ ได้ครับได้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรทำได้หมด
ได้ครับเพื่อครอบครัว
เพื่อครอบครัวคุณต้องทำได้
ผมทำได้ผมทำได้ครับผม
คุณทำได้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปลองครับผม
เดี๋ยวเราจะว้าไปกัน
โอเค แล้วไปลองดูกัน
แล้ว1 2 3สวัสดีครับพบกับรายการแจ็คแป๊กโพฮะ
ไปคนละรายการ
ความฝันของเชฟเนมก็คือเชฟเนมเนี่ยอยากให้ครอบครัวมาอยู่ที่นี่แต่ว่าเราก็อยากให้เชฟเนมทำอาหารให้เราดู
อยากให้ ครอบครัว ครับ ได้ครับผม
ทีนี้เราก็มีวัตถุดิบ
อันนี้คือเตรียมให้ผมแล้ว
มา ก็คือเป็นอะไรคะเนี่ย <laughs> ผมเตรียมให้คุณเถอะ
เอ้าคุณเตรียมให้ผมไม่เหรอ
<laughs> ผมไม่รู้มันคืออะไรอะเนี่ย
แคลมครับแคลมหรือหอย
เป็นแคลม หรือหอย
หอยลายครับ
ลาย
น่าจะเป็นตัวเมียผมว่า
ทำไมอะฮะ
มันไม่มีหนวด
มันไม่มีหนวด แปล แต่หอยลาย
ครับผม
โอ้ไม่ตอบลายอะครับหอยลายมา
ไม่ใช่คนละหอยลาย
วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างเรามีหอยที่
ครับ
สูงมาหน่อยวันนี้เรามีหอยอะไรฮะคุณเป็นเชฟคุณก็
แล้ว
present อีกฮะ
ผั
อ๋อนี่คือผัก
กต่างๆที่เตรียมงานทีมงานของคุณเตรียมไว้ให้
ไวน์ขาว olive oil
Salt and pepper นะครับ วันนี้ผมว่าผมคิดเมนูน่าจะเป็น clam chowder ครับ
Clam chowder ฮะเริ่มกันเลยดีกว่าทำอะไรก่อนนะเนี่ย
เปิดไฟก่อนครับ
เปิดไฟก่อนอันนี้ grill แล้วเนี่ย
การทำ clam chowder นะครับ ก่อนอื่นเลยเรา sear เบคอน
Sear เบคอน sear ทำไม
ทุกท่านอาจจะงง
งงดิผมยังงงเลย
ว่า
sear ทำไม
เฮ้ย ทำไมซุปหอยลายถึงต้อง sear เบคอนผมอยากได้กลิ่นของน้ำมันเบคอนนะครับ
ทำไมต้องได้กลิ่นของน้ำมันเบคอนนะ
มันได้เพิ่ม flavor ลงไปในซุปของเรา
โอ้ เฮ้ยผมตอบไลน์ก่อน หอยลายมา
คุณนี่ตลกตลอดเลยนะครับ
คุณใส่เกลือท่านี้เหรอ
ครับ ครับผม เหลือท่านี้ครับ จังหวะน้ำมันเราต้องการน้ำมันของเขาให้ได้มากที่สุด
เดียวไปจนกว่าจะได้
จนกว่ามันจะเป็นน้ำมันของเขามันออกมาเยอะแล้วพอสมควรที่เราต้องการแล้ว
ครับ
ก็เราตอบขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอานำเบคอนออกเพราะเราต้องการแต่กลิ่นของเขา
กลิ่นของเบคอน
กลิ่นของเบคอน
อันนี้คืออาหารประเทศอะไรฮะเนี่ย
มันเป็นอาหารของยุโรปอะครับน่าจะแถวแถวสะพานพุทธแล้วมั้งครับ
อิ สะพานพุทธถุย
ไอ้เรื่องที่ ติดกระทงติดกระทะเนี่ย หรือเป็น
ไม่ น่าติดละ
ไม่ต้องไป worry อะไรนะครับไอ้ที่มันเป็นกากเป็นอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะเราต้องการส่วนนี้ของเขาเพราะมันจะเพิ่มความหอม ของอาหารของซุปของเราอันนี้ปิดไฟเลย
ทีมงานช่วยปิดไฟด้วยครับปิดไฟครับ
เสร็จครับ เอาไม่ใช่ปิดไฟนะครับ
อ๋อ
<laughs> เอาเบคอน ออก
เบคอนมาใส่
เพราะเรา ได้ น้ำมันของเขามาละ
ตอนนี้เราก็ได้น้ำเบคอนมาแล้วฮะ
เอาออก น้ำมันครับ
อ๋อน้ำมัน
น้ำมัน
แล้วเนื้อของเบคอนนี่คุณทิ้งเลยซูมเข้าไปฮะ
ครับอันนี้เราจะได้น้ำมันเบคอนมาแล้วเนี่ย
ได้น้ำมันเบคอนมาแล้วฮะ
เหลือเศษเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ
เอาไปทำอะไรฮะ
นิดเดียวครับใส่ไปให้มันได้รสชาติไป
ไฟใหม่พระเอกของเราฮะเป็นวัตถุดิบที่ทางทีมงานเนี่ยเขาก็ได้จัดสรรมาให้เชฟเนี่ยที่ต้องบอกว่าเราไม่ได้เซตเลยนะแต่ว่าเรามีของพร้อมมาทุกอย่างเลยแต่ว่าเราไม่ได้เซต
ไม่
เดี๋ยวจะหาว่าเซต
เสร็จครับ
ใช่เราไม่ได้เซต
ใส่ลงไปครับ
ใส่ลงไป โอ้โห เฮ้ยทำไมเนี่ย สุดยอด
กลิ่นหอมไหมครับท่านผู้ชม
หอมครับคุณตดใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่นานไหมฮะเนี่ยกว่าจะเท่าไหร่ฮะเนี่ย
นานครับ นานน่าจะเกือบชั่วโมงไหมครับ
ชั่วโมงเลยเหรอ
การทำเมนูนี้
โอ้โห
เพราะมันขั้นตอนไม่ยากหรอกครับแต่คือมันต้องใช้เวลาการ
อะไรที่มันยาก
เคี่ยวการคุยกับคุณเนี่ยแหละครับยาก
<laughs> รายการผมรายการระดับโลกคุณเนม
<laughs> เอาผมลืมไปครับ
ก็หาว่าเราพูดภาษาไทยอย่างเดียวแล้วก็เขาก็จะบอกว่าฝรั่งเนี่ยดูรายการของเราอยู่เขาจะบอกเขาอยากทำเมนูนี้มากแต่ว่าไม่เข้าใจทีนี้เราก็จะมีภาษาอังกฤษให้คุณเนมครับ
ครับ Yeah, อ่าฮะ อ๋อนานหน่อย
นี่คือเราก็รอฮะ
รอแป๊บแป๊บนึงครับ
รออย่างเดียวเลย 4 ชั่วโมงละในการเคี่ยวหอย
10 นาที
อ๋อ10 นาทีผ่านไป10 นาทีแล้วตอนนี้เชฟเนมเขาก็ได้วัตถุดิบมาละเดี๋ยว
<laughs> ก็คือตอนนี้เราผัดหอยเขาให้พอสะดุ้งแล้วเราเก็บน้ำของเขา
สะดุ้งยังไงอ่ะ
สะดุ้งก็คือแบบว่าพอให้เขาผิวตึงๆ
อ๋อต้องตึงแบบนี้
แล้วก็เก็บน้ำเขามาดูทุกคนมาดู น้ำกับเขาก็คือมีส่วนผสมของน้ำหอยกับเบคอน
มีน้ำหอยของเบคอนด้วย
ใช่เพราะนี้มันตัวสำคัญมาก
โอ้โห
อันนี้ก็ถึงขั้นตอนของเราคือเราจะผัดพวกผักลงไปใส่ olive oil
อันนี้ใส่ olive oil ก่อน
ครับ แล้วก็พวกผักเนี่ยครับพวกผักทั้งหลาย ก็มีพวก leek onion celery แล้วก็แครอทครับ
แล้วมีแครอท
ใช่ครับแล้วก็ garlic หน่อยนึง
โอเค โหใส่เอาไว้แล้วฮะ หอมแต่ท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่รู้ว่ากลิ่นหอมมันเป็นยังไง
ได้ มันหอมไปยังไง
แต่ผมจะโชว์ body language ให้ดูว่าความหอมมันเป็นยังไง
เชิญ
เมาฮะ
<laughs> เติมเนยไปหน่อยนึง
โอ้โห
เติมเนยไปหน่อยใช่ครับ
ใส่เนยเข้าไปอีก
นี้เรารอผัก ผัดผักไปเรื่อยๆแล้วก็มาใส่ไทม์หน่อยครับ ใส่ herb
อันนี้คือ herb
ใช่ครับ อันนี้คือใบไทม์
ใน
ไม่
สมควรแล้วที่เขาได้เชฟมิชลิน3 ดาว
ได้ครับ ครับ ได้มาแล้วครับแต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอครับ
ได้มาแล้ว ยังหาไม่เจอแต่ได้มาแล้วจริงๆนะ
<laughs> ได้มาแล้วครับหามานานแล้วยังหาไม่เจอเลย
เอาไปทิ้งไว้ไหนวะแต่คุณแต่ได้จริงๆ
ไม่รู้หาย ได้มาแล้วครับได้มาแล้ว
แต่ผม โอ้โหใส่ herb ลงไปละ
ครับ แล้วก็ bay leaf หน่อยครับ bay leaf
Believe
ใส่ไปสัก2 ใบ
โอ้โห
ผักเราเริ่มได้แล้ว ใส่หอยครับผม
ตอนต่อไปของเชฟเนมเนี่ยเชฟเนมเขาก็จะใส่หอยเชฟเนมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหอยพระเอกที่เราต้องบอกว่าเราไม่ได้เซตนะ
หอยที่เรา ผัดใช่ ไม่เซ็ตครับ
อันนี้ทำสดเลยจากมันสมองของพี่เลย step ต่อไปของเชฟเนมนี่คืออะไรฮะ
อันนี้ผม ใช่ครับ อันนี้เราผัดได้ที่แล้วผัดผักได้ที่ผัดหอยได้ที่แล้ว
ผัดหอยได้ที่แล้วใส่ไวน์ขาวนี่
ใส่ไวน์ขาวหน่อยครับ
เชฟนี่ผมช่วยอะไรได้มั่งเนี่ย
ผมว่านะครับที่คุณที่ช่วยได้ดีที่สุดนะครับช่วยไปไกลๆผมดีกว่าครับ ให้มันเดือดไป
<laughs> ให้ดูเลย
ให้มันเดือดไปเพราะว่า
นี่ ผม
หอม
ว่าเละนะ
ครับไม่เละครับไม่เละไม่เละครับไม่เละต้องเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อไม่เละมันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้อยู่แล้วความฝันของเชฟเนมเนี่ยก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว
เปิดไฟให้มันแรงเพราะว่าเราใส่ไวน์เนี่ยเราต้องการแค่รสชาติของเขาต้องการ flavor ของเขาแอลกอฮอล์เงี้ยความร้อนเนี่ยมันจะช่วยทำให้เขาสลายไปทำให้เขาระเหยไปให้หมดแอลกอฮอล์มันไม่มีแอลกอฮอล์ครับมีแต่กลิ่นของไวน์
ไม่มีแอลกอฮอล์ เอากลิ่นเฉยๆ
เอากลิ่น
หลายคนบอกมันหอมจริงหรือเปล่าเพราะทางบ้านนี่เขาดูแค่วิดีโอไง
คุณโชว์ให้คนทางบ้านดูเลยครับหอมจริงเปล่าครับ
มันหอมจริงหรือเปล่า โอ้ยใส่อะไรฮะเนี่ย
แล้วใส่ วิปปิ้งครีมครับผม
ใส่วิปปิ้งครีมลงไปฮะ step ต่อไปจากการที่เชฟเนี่ยใส่ไวน์พอใส่ไวน์เสร็จปั๊บก็เป็นวิปปิ้งครีม
ครับ
ใส่ลงไปใส่หมดเลยเหรอเชฟทำไมต้องใส่หมดอ่ะ
จะเหลือไหมเหลือให้เสียเหรอ อันนี้ผมไม่อยากจะคุยนะครับ สูตรนี้สูตรของผมเอง
คุ้นๆเหมือน EP ที่แล้วเลยอ่ะ
เอ้ยผมไม่เคยดูคลิปคุณผมไม่เคยดูคลิปคุณผมไม่รู้ว่าผมไปพูดอะไรพาดพิงไปถึงใครหรือเปล่า
เอา step ต่อไปน้ำสต๊อกหอยระดับโลกฮะ
แบบโลกเลย
ไม่ระดับโลกไม่เอาเชิญมารายการผมแน่นอน
ไม่เอามาเกลือครับผม
โอ้ผมใส่เกลือลงไป
pepper ครับผม
black pepper ใส่ลงไปใส่ black pepper ลงไป
คือเราอาหาร ยุโรปหรืออาหารฝรั่งเนี่ย ส่วนมากคือมันจะปรุงรส
อยากจะให้ดูหน้าตาเดี๋ยวทีมงานนะช่วยรบกวน อยากให้ดูหน้าตา อุ้ย หน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ
อย่างการปรุง
นี่คือ
อาหาร
หน้าตาของอาหารนี่คือหน้าตาของพวกเรา
ให้กูพูดบ้าง
โอเค
กับการที่เราทำอาหารฝรั่งหรืออาหารยุโรปเนี่ยส่วนมากเขาจะปรุงแค่เกลือกับพริกไทยแล้วส่วนรสชาติที่มันตามมาเนี่ยก็คือวัตถุดิบที่เราใส่ไปเนี่ยผักหอยวัตถุดิบหลักไวท์ไวน์พวกอะไรเงี้ยมันจะเป็นวัตถุแบบเป็นรสชาติเสริม ให้กับเรา
โอ้
อันนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราต้องมันฝรั่งแต่ตอนนี้เราอยู่ที่อเมริกา คนที่นี่ถ้าเกิดเป็นฝรั่งจริงๆของหรือคนที่นี่เขาเรียกกันจริงๆก็คือเป็น
ชอบ
อเมริกา potato แต่เขาจะไม่เรียกมันฝรั่งเหมือนที่เราเรียกครับใส่ลงไปหมดเลยพอประมาณให้มันฝรั่งเขาสุกนี่ก็ได้ละ ทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อย
หรือไม่อ๋อติดต่อครอบครัวได้แล้ว
ฮะ
ติดต่อครอบครัวได้แล้ว
นี่คุณรู้จริงพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
ท่านผู้ชมครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าเขาจะได้เชฟมิชลินกี่ดาวก็ตามความสุขของเขามันไม่ใช่แค่นั้นนะครับความสุขที่แท้จริงของเขาคือเขาอยากเห็นหน้าครอบครัว นี่ทีมงานของเราครับ Hey bro ฮะเราก็ได้ติดต่อครอบครัวของคุณเนมครับไปยังประเทศไทย
บอกกับทางทีมงานว่าผมขอบคุณ งาน มากๆครับผม ดีใจมาก
อาหารก็เสร็จแล้ว
ครับเสร็จแล้วครับตั้งใจมากเมนูนี้ชื่อว่าเมนูอะไรครับ clam chowder
อันนี้คือเมนูชื่อว่าเอา อธิบายอาหารนะ
ก็ clam chowder นะครับมาเป็นอาหารยุโรปเป็นซุปของยุโรป
นี่ product เราเป็นอย่างนี้ฮะ
หรือเรียกง่ายๆว่าซุปหอยเป็น white soup ครับผมก็ตั้งใจทำจานนี้มาเพื่อจะได้มาเจอลูกเมียผมอีกครั้งหนึ่ง
ตักงี้
ตักเลยใช่ตักมาเลยครับเจาะเลยครับเจาะไปเลยครับ
โอ้โห
นั่นแหละครับ
แล้วไงต่อแหวกมันออกมา ไง ไม่รู้ว่าจะผ่านผมหรือเปล่านะ
เป็นไงบ้างครับ ผมลุ้นมากเลยครับ
เชฟตื่นเต้นไหมที่ได้เจอครอบครัว
ตื่นเต้นมากครับ ผมตื่นเต้นที่คุณ ชิมนี่แหละครับว่าผมจะผ่านหรือไม่ผ่าน
อร่อย อร่อย
เป็นไงครับ
อร่อยมาก
รสชาติใช้ได้เลย
คุณเปิดร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ครับผมตอนยังไม่เปิดครับ
ผมยังไม่เปิด กำลังหาสปอนเซอร์อยู่ใช่ไหม
กำลังหาสปอนเซอร์อยู่ครับผม
แล้วใครอยากได้เชฟ เนมอาหารฝรั่งเนี่ยผมแนะนำเลยเชฟมิชลิน3ดาวแต่ยังหาไม่เจอ
ครับผม ครับแต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอ
ยังแล้ว
เรา
EP ต่อไป เราจะไปตามใคร เราจะไปสัมภาษณ์ใคร เราจะไปนั่งคุยกับใคร เราจะไปเจอใคร
ครับ
EP หน้าช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางรายการเราด้วย
ครับผม
HeyBro เราจะขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ โอเคครับ
ครับผม
วันนี้ผมพอลและเชฟ
เชฟเนมครับผม
วันนี้เราสองคน
ลาไปก่อนครับ
ลาไปก่อน
เดี๋ยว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 เรื่อง
พบกันใหม่ EP หน้าอะไรครับ
เดี๋ยวก่อนครับเรื่องครอบครัวผมนะครับ
คุณอยากเจอครอบครัวคุณ
ที่คุณบอกว่าคุณจะช่วยผมหลังจากที่คุณ แต่ได้ผมทำอาหารให้คุณแล้วอ่ะคุณจะช่วยผมไม่ใช่เหรอ
มันก็เป็นเรื่องของครอบครัวคุณไหมฮะ มันไม่ได้เรื่องของผมเลย
เอ้า ทำไมคุณพูดอย่างผมอย่างนี้นะครับ
เอาละครับ วันนี้เราลาไปก่อนครับ ก่อนที่ผมจะโดนเชฟเนม
มึงออกจากบ้านกูไปเลย
bye bye